ท่องไพรี ประพันธ์โดย ตรัยโศก บทที่ 5 คลิปนี้ได้รับการสนับสนุนโดยบริษัทยูเนียนแอปพลายจำกัด ผู้ผลิตกระบอกไฮดรอลิกสำหรับเครื่องจักรกล สมภพเหวี่ยงดุ้นฟืนติดไฟไปมารอบทิศเหล่าอาคันตุกะแต่งตัวประหลาดกลับไม่ขยับหนีในทางกลับกันก็ไม่มีท่าทีว่าจะก้าวเข้ามาใกล้ยังคงเอาแต่ยืนล้อมนิ่งดังรูปปั้นหินอยู่เช่นเดิมสิ่งที่ทำให้สมภพมั่นใจว่านั่นคือมนุษย์หาใช่รูปปั้นคือประกายสะท้อนในดวงตาและผิวอันมันเลื่อมเมือบมาบสะท้อนแสงจากกองไฟเช่นกันผู้มาเยือนซึ่งได้รับการยืนยันแล้วจากทั้งคนและผีว่าอันตรายยังไม่ยอมขยับกายแต่อย่างใดสมภพจึงเป็นฝ่ายเคลื่อนที่เสียเองเรมินตันประจำตัวที่เขามั่นใจว่านำมันลงมาด้วยระวางเอาไว้ไม่เกินเอื้อมมือถึงเมื่อครั้งสนทนากับผีพรานพร้อมเวลานี้มันกลับวางนิ่งสนิทอยู่ห่างออกไปร่วม2 เมตรเขาเผลอเตะมันไปอย่างนั้นหรือ ไม่มีทางเป็นไปไม่ได้อย่างเด็ดขาดสมภพค่อยๆขยับตัวเคลื่อนที่เข้าใกล้ปืนตัวเองทีละน้อยทีละน้อยขณะเดียวกันก็คอยสังเกตความเคลื่อนไหวของคนพวกนั้นไปด้วยที่สุดเมื่อได้ระยะเขาใช้ปลายเท้าตวัดขึ้นมากระชับมั่นด้วยความชำนาญและทันทีเช่นเดียวกันสามคนที่อยู่ใกล้สุดพุ่งเข้าหาเงื้อง้างดาบโค้งขึ้นสุดแขน ด้วยระยะที่ประชิดเกินไปสมภพยิงใส่ได้เพียงคนที่อยู่ตรงกลางเท่านั้นกลุ่มกระสุนพุ่งเข้าปะทะช่องท้องดีดเสียปลิวถอยหลังไปหลายเมตรสมภพก้มตัวหลบคมดาบจากคนซ้ายมือตามสัญชาตญาณพร้อมสาวกระโจมมือหมุนตัวไปทางขวาทั้งที่อยู่ในท่านั่งยกพานท้ายปืนขึ้นยันบ่าและยิงใส่คนนั้นขวาซึ่งถัดไปทางด้านหลังแทนที่จะเป็นคนที่อยู่ใกล้กว่าเสียงปืนแผดลั่นพร้อมกับร่างนั้นปลิวหายหงายหลังล้มลงกับพื้น คนทางซ้ายซึ่งฟันพลาดเอี้ยวตัวกลับมาฟันซ้ำอย่างรวดเร็วอย่างน่าเหลือเชื่อแต่ว่าสมภพเร็วกว่าเขาไม่มีรีรอหรือยั้งคิดใดๆปล่อยให้ร่างกายทำงานตามสัญชาตญาณกระตุ้นไม่ใช่สมองสั่งคมดาบไม่อาจชำแรกแทรกผ่านเนื้อหนังหรือผ่าเรมินตันที่เขายกการขึ้นได้น้ำหนักที่ฟันลงมาถูกทอนด้วยการยืดตัวยกปืนขึ้นสูงก่อนยกเท้าถีบใส่กลางอกพลักแรกอีกฝ่ายเพียงแค่ผงะถอยไปไม่ถึงก้าวสมภพเดือดดาลรั้งเท้ากลับและถีบตัวใส่อีกครั้งในตำแหน่งเดิมและเพิ่มความแรงเข้าไปอีกคราวนี้ได้ผลอีกฝ่ายหงายท้องเท้าลอยจากพื้นหลังกระแทกผืนดินดังสนั่น เอ้ามึงก็คนเหมือนกูนี่หว่าสมภพโผล่ออกมาด้วยความย่ามใจแต่แล้วรอยยิ้มที่ผุดพรายบนใบหน้าพลันหุบลงเมื่อแลเห็นสองคนก่อนหน้าที่รับเอากระสุนลูกซอง9เม็ดตะกั่วไปคนละปลอกไม่มีแบ่งใครค่อยๆยันกายลุกขึ้นมาไร้อาการบาดเจ็บใดๆให้เห็นหน้าท้องซึ่งเต็มไปด้วยมัดกล้ามมีเพียงรอยแดงจ้ำที่ผิดแผกชัดเจนว่าผิวเนื้อปกติเท่านั้นเอง นี่พวกมึงแขวนพระอะไรกันวะ สมภพขบกรามแน่นไม่เห็นเช่นนั้นและดูแล้วคนอื่นๆที่มาด้วยกันจะไม่รู้สึกแปลกใจใดๆไม่ก็รู้อยู่แล้วว่าอาวุธใดๆของสมภพไม่สามารถทำอะไรพวกพ้องของมันได้หลักฐานคือการเอาแต่ยืนนิ่งดูการต่อสู้แบบ3 รุม 1ไม่มีใครเลยที่จะทะลึ่งโผล่เข้ามาร่วมวง เอาไงดีวะ สมภพครวญในใจพยายามคิดหาวิธีการจัดการพวกมันให้ได้ทว่าสมองของเขาตีบตันไม่ยอมส่งผ่านความรู้สึกใดๆให้เลยแม้แต่นิดเดียว จังหวะนั้นเองเสียงจากด้านบนดึงความสนใจให้ต้องเงยหน้าขึ้นมองภาพที่เห็นแบบชัดถนัดตามีเพียงเงาวูบไหวของใครคนหนึ่งโผล่กระโจนลงมาใส่มนุษย์ประหลาดที่อยู่ตรงหน้าตามด้วยเสียงกึด พรานหอมนั่นเองสีหน้าเขาดูมั่นใจในอะไรสักอย่างและภาพที่เห็นตรงหน้าก็เล่นเอาสมภพใจเต้นรัวเช่นเดียวกันพอมนุษย์ประหลาดที่ขึ้นชื่อว่าตายไม่เป็นที่ถูกพรานหอมคร่อมขี่อยู่นั้นสุดหวบลงกับพื้นก่อนที่พรานหอมจะกระชากบางอย่างออกกระโดดข้ามฟากมารวมกันกับสมภพ เป็นอย่างที่คิดไว้เลยล่ะคุณสมภพไอ้พวกนี้ไม่ใช่ว่าตายไม่เป็นแต่มันจะตายก็ต่อเมื่อต้องคมอาวุธของตัวเองเท่านั้น อ้อเมื่อครู่สู้ดีๆนะ1 ต่อ 3ยังบ่ยั่นนับถือนับถือ นี่ดูอยู่ตลอดเลยหรือครับ ถ้าจะพูดให้ถูกก็คือตั้งแต่พรานพร้อมเขามาหาคุณนั่นแหละฉันเองก็อยากรู้ว่าเขาจะบอกอะไร พรานก็ช่าง สมภพขบเคี้ยวเคี้ยวฟันจ้องเขม็งมองพรานหอมปานจะกินเลือดกินเนื้อผมจนปัญญาจะหาคำไหนมาว่าแล้วนะครับ อาวุธพวกมันคุณสมภพทำยังไงก็ได้ให้มาถือไว้สักชิ้นจะมีดหรือดาบก็เลือกเอาตามความถนัดแต่ต้องจัดการให้หลุดออกจากมือมาเสียก่อน สาเหตุที่พรานหอมมั่นใจขนาดนั้นเพราะไม่ใช่เพียงแค่คนที่เขากระโจนลงมาจัดการทรุดลงกับพื้นแต่ร่างกายเริ่มย่อยสลายกลายเป็นฝุ่นดินชัดเจนแล้วพรานหอมเดาถูกฉะนั้นหากจะจัดการให้ได้ก็ต้องทำอย่างที่เขาว่าชิงอาวุธมาให้ได้แรกทีเดียวสมภพคิดแต่ว่าจะชิงมาจากคนไหนดีแต่แล้วก็นึกขึ้นได้จะเสี่ยงให้มากความทำไมในเมื่อทั้งมีดและดาบของร่างที่เพิ่งกลายเป็นฝุ่นดินวางอยู่ตรงหน้าห่างออกไปเพียง2 เมตรไม่เกินนั้นทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเขาหรือพวกนั้นจะเร็วกว่ากันก็เท่านั้นเอง พรานผมฝากหน่อยเรียกว่าลิ้นยังไม่ทันเข้าปากด้วยซ้ำสมภพผลักเรมิงตันของตัวเองให้พรานหอมถือไว้ก่อนสับเท้าพุ่งตรงไปยังดาบเล่มโค้งที่วางอยู่แน่นอนว่าอีกฝ่ายย่อมเข้าใจดีถึงเจตนาและไม่ยอมให้เกิดขึ้นโดยง่ายทว่าแม้จะเห็นว่าพวกนั้นเองก็พุ่งเข้ามาสมภพก็ไร้ซึ่งอาการชะงักด้วยความมั่นใจว่านอกจากศัตรูแล้วพรานหอมเองก็น่าจะเข้าใจในสิ่งที่ตนต้องการเช่นกันแล้วก็เป็นเช่นนั้นจริง เสียงปืนแผดลั่นจากด้านหลังและแทบเป็นวินาทีเดียวกันศัตรูตรงหน้าสมภพซึ่งเตรียมสังหารเขาปลิวห่างออกไปเขาฉวยดาบขึ้นมาได้ก็ออกลวดลายดังตนเป็นครูดาบฟันเป็นแนวขวางครึ่งวงกลมตัดเอาต้นขาของอีก 2-3 คนที่พุ่งเข้ามาเสริมขาดสะบั้นแม้จะหนักไปบ้างหากเทียบรูปร่างของมันเพราะว่าสมภพกลับรู้สึกถึงความได้เปรียบและพลังที่เอ่อล้นจากตัวดาบสู่ร่างกายเขาจะเป็นด้วยอุปทานเขาเองหรือมันเป็นเช่นนั้นจริงเขาก็สุดจะคาดเดาเพื่อหาคำตอบได้แต่อย่างน้อยเวลานี้ในเมื่อรู้แล้วว่าจะสู้กับพวกนั้นได้อย่างไรสมภพก็ไม่จำเป็นต้องยั้งคิดหรือลังเลใจใดๆอีกพรานหอมถึงแก่ตะลึงงันเมื่อเห็นการฟาดฟันต่อสู้ด้วยความชำนาญของสมภพเขาไม่คิดว่าชายหนุ่มนักท่องไพรผู้นี้จะเก่งกาจได้ปานเทพสงครามทว่าก็ยังวางใจไม่ได้แม้สถานการณ์ที่เห็นตรงหน้าสมภพจะลุกไล่ตั้งรับอีกฝ่ายอย่างคล่องแคล่วแต่อีกฝ่ายเองก็ไม่ธรรมดาข้อนั้นพรานหอมรู้ดีดังนั้นตนเองจะมัวแต่ยืนชื่นชมความเก่งกาจอย่างเดียวไม่ได้ตนก็ควรแสดงให้เห็นบ้าง ทว่ายังไม่ทันได้กระทำการใดๆลงไปมนุษย์ประหลาดกลับล่าถอยไปเองเสียอย่างนั้นพวกมันค่อยๆเร้งกายหายไปในความมืดทีละคนสองคนที่สุดคนสุดท้ายซึ่งสมภพพยายามอย่างเอาเป็นเอาตายเพื่อชนะก็กระโจนถอยห่างและหันหลังวิ่งไปอีกเช่นกัน ไม่ต้องตามไปหรอกคุณสมภพ พรานหอมตะโกนรั้งไว้ในจังหวะที่สมภพตั้งท่าจะสับเท้าวิ่งตามเจ้าตัวหันกลับมาตั้งกระทู้ผ่านสายตาว่าเหตุใดจึงห้ามไว้ทั้งที่เวลานี้พวกตนกำลังเป็นต่อไม่ใช่หรือต่อเมื่อเห็นสีหน้าพรานหอมซึ่งเต็มไปด้วยความรู้สึกนั่นแหละจึงยอมโดยง่ายเขากลับมารวมตัวกันมองสำรวจพรานหอมตั้งแต่หัวจรดเท้าอย่างละเอียด ไม่เป็นอะไรใช่ไหมครับพรานไม่ได้บาดเจ็บตรงไหนใช่ไหมครับ สมภพถามยังคงมีความเคลือบแคลงว่าเหตุผลอันแท้จริงที่พรานหอมไม่ให้ไล่ตามไปนั้นคืออะไรกันแน่ นั่งก่อนคุณสมภพนั่งก่อนแล้วฉันจะอธิบายทุกอย่างให้ฟังเองพรานหอมว่าสมภพยอมทรุดตัวนั่งแต่โดยดีหลังจากที่อีกฝ่ายเติมเชื้อเขี่ยไฟในกองให้คุจนสว่างพอและเอาแต่นั่งหน้าเครียดจ้องกองไฟสลับกับหน้าตนเองจนสมภพเครียดจัดอึดอัดเป็นที่สุดและเขาก็โพล่งคำถามพร้อมระเบิดอารมณ์ในคราวเดียว เป็นยังไงกันครับพรานผมละเกลียดนักไอ้ท่าทีอึกอักเก็บความลับของพรานเนี่ยจะบอกอะไรจะพูดอะไรถ้าจำเป็นต้องพูดก็พูดมาสิครับอย่ามัวแต่อมภูมิ ไม่ใช่แบบนั้นคุณกำลังเข้าใจฉันผิดนะคุณสมภพที่ฉันไม่ให้ไล่ตามไปหนะมันมีเหตุผล แล้วมันเหตุผลอะไรเล่าสมภพยังคงเค้นเสียงใส่อารมณ์เริ่มฉุนเฉียวหนักขึ้นเป็นกำลัง ก่อนอื่นคุณวางดาบนั่นลงก่อนดีไหมถือไว้ไม่รู้สึกว่ามันแปลกๆบ้างหรือความรู้สึกหนะ สมภพเลิกคิ้วด้วยอาการฉงนเหลียวมองมือขวาตนแล้วก็ใจหายนี่เขากำด้ามดาบเอาไว้โดยไม่รู้ตัวเลยหรือแต่ที่มันยังผลให้เขารู้สึกสับสนและตระหนกตกใจหนักกว่านั้นก็คือเขาไม่สามารถปล่อยมือจากด้ามดาบได้ราวกับมือและดาบถูกชโลมไว้ด้วยกาวชนิดพิเศษเห็นทีต้องตัดมันทิ้งเท่านั้นกำมังมือข้างนี้สมภพครวญ จะตัดสินใจทำอะไรบ้าๆยังใจคิดเชียว พรานหอมตวาดเสียงดุตบไหล่ขวาของสมภพสุดแรง เท่านั้นเองดาบเล่มนั้นพลันหลุดออกไปโดยง่ายอย่างไม่น่าเชื่อตามด้วยเสียงครวญด้วยอาการโล่งใจ นี่ละอาถรรพ์ของมันพรานหอมว่าถอนใจยาวเมื่ออารมณ์ของสมภพเย็นลงพรานหอมจึงอธิบายให้ฟังว่าเขาสงสัยตั้งแต่กำมีดที่เก็บได้จากศพของพรานพร้อมและกระโจนลงมาเชือดคอมนุษย์ประหลาดนั่นแล้วความรู้สึกแรกและความรู้สึกเดียวที่เอ่อล้นอย่างประหลาดคือฉุนเฉียวและต้องการสังหารเท่านั้นที่น่ากลัวคือแม้จะเป็นฝั่งเดียวกันก็ไม่มีข้อยกเว้นพรานหอมต้องสะกดข่มอารมณ์ตนเองขั้นสุดกว่าจะทำให้มันเป็นปกติได้และเหตุผลอีกอย่างหนึ่งที่พรานหอมรั้งไว้ไม่ให้สมภพไล่ตามเพราะจากที่สังเกตเมื่อครู่พวกนั้นไม่ให้ความสนใจแก่พรานหอมเลยแม้แต่น้อยมุ่งแต่จะประหัตประหารสมภพเพียงอย่างเดียวเท่านั้น ก็แล้วคุณหนักคุณสมภพเรื่องของพรานพร้อมหนักความจริงมันก็ไม่ได้เป็นไปอย่างที่เราเข้าใจตั้งแต่แรกพรานพร้อมไม่ได้ถูกฆ่าเขาฆ่าตัวเองเขาตายเพราะตัวของเขาเอง อะไรนะครับ สมภพอุทานลั่น ฉันถามจากพรานพร้อมเขามาแล้วละเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้น ก่อนหน้าที่พรานพร้อมจะมาหาสมภพเขาได้สื่อสารกับพรานหอมก่อนแล้วพรานหอมเล่าว่ามันเป็นการสื่อสารกันในฝันทว่าทุกอนูจิตสัมผัสได้เหมือนจริงทุกประการนั่นจึงทำให้พรานหอมรู้ว่าความฝันนั้นเกิดจากอำนาจของผีพรานพร้อมที่ต้องการสื่อสารหรือบอกอะไรบางอย่างดังนั้นพรานหอมจึงคลายความเข้มขลังในการปิดจิตเพื่อป้องกันอันตรายจากสารพัดสิ่งเร้นลับที่อาจเกิดขึ้นและปล่อยให้ความต้องการของผีพรานพร้อมดำเนินต่อไปเรื่อยๆ พรานพร้อมมาในความฝันเขาพาพรานหอมเดินลัดเลาะไปตามป่าเขาและห้วยลึกซึ่งทุกๆสถานที่พรานหอมจำได้ว่าเคยมาแล้วทั้งสิ้นกระทั่งมาถึงยังจุดที่พักนอนกันอยู่นี่จู่ๆกลุ่มคนประหลาดพวกนั้นเกิดโผล่มาดักหน้าราวกับมีอีกมิติหนึ่งอยู่ก็ไม่ปานพวกนั้นมาด้วยกัน3คนพรานพร้อมหันมาพยักหน้าให้พรานหอมนี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนนั้นวันนั้นวันที่เขาตาย นี่เองหรือมนุษย์นาคาที่ตำนานเขาว่ากันขอฉันเข้าไปในเมืองของพวกท่านหน่อยจะได้หรือเปล่า พรานพร้อมเป็นฝ่ายเปิดประเด็นก่อนก้าวไปข้างหน้าเอ่ยทักทายทว่าน้ำเสียงและท่าทีมันดูกร้าวจนกลายเป็นการเกินเลยจาบจ้วงอย่างเห็นได้ชัดมนุษย์นาคาหรือพวกนี้คือมนุษย์นาคาโอปปาติกะอย่างหนึ่งที่อุบัติขึ้นระหว่างมนุษย์กับเดรัจฉานจะเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งก็ไม่ได้นาก็ไม่ใช่คนก็ไม่เชิงมนุษย์นาคาที่มีแต่เรื่องเล่านะหรืออีกฝ่ายไม่ตอบตกลงหรือปฏิเสธใดๆเอาแต่ยืนนิ่งจ้องหน้าพรานพร้อมสีหน้าไร้ความรู้สึก ทันทีที่พรานพร้อมก้าวเท้าเข้าไปหาเพียงนิดเดียวมนุษย์นาคาคนกลางพลันพุ่งเข้าหายังเท้าก่อนถึงตัวกันราวเมตรเศษวาดคมดาบในแนวขวางถูกทงท่าล้วนเป็นไปราวกับถูกฝึกหรือจำกัดให้ทำแบบนี้พรานพร้อมชักเท้ากลับดึงตัวแอ่นหลังนิดนึงยังผลให้คมดาบเฉี่ยวคอหอยไปเพียงคืบ ก็ไม่เท่าไรนี่จริงหรือเปล่าที่เขาบอกว่าถ้าเอาชนะพวกเฝ้าประตูได้จะสามารถเข้าสู่เมืองนาคาและออกมาพร้อมสมบัติมากมายแค่ไหนก็ได้เท่าที่ต้องการนะ ว่าแล้วพรานพร้อมก็ล้วงเอาบางอย่างออกมาจากย่าม มันคือมีดแบบเดียวกันกับที่พวกมนุษย์นาคาซึ่งเจ้าตัวระบุชัดว่าเป็นผู้รักษาประตูถืออยู่เขาโบกมันไปมาเอ่ยอ้างหัวเราะร่าแสดงให้เห็นว่ากำลังเป็นต่อ พอดีฉันจัดการได้ตนหนึ่งเมื่อไม่นานมานี้น่ะนี่เป็นมีดของเจ้านั่นส่วนดาบนั่นขี้เกียจแบกมันหนักเกินไป ยังไงแบบนี้พอจะเข้าไปยังเมืองพวกท่านได้แล้วหรือยัง เช่นเดิมไม่มีการตอบรับใดๆจากชาวมนุษย์นาคาทั้งสามคนกลางซึ่งเคยกระโจนออกมาเพื่อสกัดพรานพร้อมสึกเท้าถอยหลังกลับไปรวมตัวกันเช่นเดิมพรานพร้อมกระหยิ่มยิ้มในใจเดินเนิบช้าเข้าไปหาทันทีนั่นเองเขาเกิดมีอาการผิดปกติให้เห็นร่างกายกระตุกเกร็งมือข้างที่กำมีดอยู่ค่อยๆเงื้อขึ้นกางออกในระนาบเดียวกับช่วงเอวและในจังหวะที่พรานหอมไม่ทันคาดคิดพรานพร้อมจิกปลายมีดอันแหลมคมและโค้งดังเคียวเข้าที่ข้างเอวกดมันลึกเข้าลึกเข้าจนเลือดเริ่มทะลักออกมาและที่สุดพรานพร้อมก็กระชากมันอย่างแรงในแนวขวางหน้าท้องเปิดกว้างมือปล่อยด้ามมีดให้มันคาอยู่แบบนั้นพรานพร้อมทรุดฮวบลงกับพื้นทั้งเลือดและเครื่องในล่วงเพละปนกับเลือดที่ส่งกลิ่นคาวคลุ้งร่างของพรานพร้อมค่อยๆเอนหลังล้มแผลไปในที่สุดจากนั้นก็แน่นิ่งไป มนุษย์นาคาคนเดิมเข้ามามองร่างไร้วิญญาณด้วยสีหน้าที่เรียบเฉยแต่แล้วพลันเผยรอยยิ้มเหี้ยมออกมา มนุษย์ใจหยาบคนใดก็ไม่อาจล่วงพ้นเขตขามเข้ามาสู่ภพภูมิพวกข้าได้ ความตายที่เจ้าได้รับและการถูกจองจำหลังจากนี้คือรางวัลของเจ้า ครั้นแล้วมนุษย์นาคาทั้งสามก็จากไปทำนองเดียวกับตอนที่โผล่มานั่นละเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับพรานพร้อมตอนฉันได้ยินยังตกใจเลยเรื่องเมืองนาคามนุษย์นาคาฉันเองคิดว่ามันเป็นแต่เรื่องเล่าปรัมปราเพราะค้นหาร่องรอยแล้วไม่มีที่ไหนเลยว่าจะเกี่ยวข้องกับเมืองนาคาหรือชาวเมืองที่นั่นบ้าจริงตอนพรานพม่าบอกฉันเองก็น่าจะฉุกใจคิดได้บ้าบ้า พรานหอมตำหนิตัวเองเป็นการใหญ่ เดี๋ยวก่อนนะครับพรานเมื่อครู่ที่พรานเล่าพรานพร้อมกับพูดถึงผู้เฝ้าประตูการผ่านเข้าสู่เมืองนาคามันจะเป็นจริงอย่างที่พรานพร้อมเข้าใจหรือเปล่านะถ้ามีอาวุธของพวกนั้น ท้ายประโยคสมภพราวกับจะสนทนากับตนเองมากกว่า อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้ตอนที่ฉันพบพวกนั้นไม่ใช่แถวนี้เรื่องที่ว่าถ้ามีข้าวของของเมืองนาคาแล้วจะผ่านเข้าไปได้หรือจัดการกับผู้คุมประตูอะไรนั่นฉันไม่เคยได้ยินไม่รู้ว่าพรานพร้อมไปเอามาจากไหนแต่ดูจากที่จู่ๆพวกนั้นโผล่มาเล่นงานเราถึงที่นี่ก็พอมีเขาอยู่บ้างผมมีเล่มนี้อยู่ที่เรา ถ้าเป็นแบบนั้นจริงและทำไมเราได้รับจุดจบแบบเดียวกับพรานพร้อมกันนะมันเพราะอะไรกัน เป็นอีกครั้งที่สมภพใส่ใจคำพูดของพรานหอมเพียงครึ่งเดียวที่เหลือเขาครวญเครือราวกับพูดกับตนเองเสียเป็นส่วนใหญ่ เอาอย่างนี้ไหมคุณสมภพไหนๆเรื่องมันก็มาถึงตรงนี้และดูท่าเราอาจจะต้องเจอพวกนั้นอีกเมื่อไหร่ก็ได้ ฉะนั้น เราเป็นฝ่ายตามหาพวกนั้นตามหาเมืองนาคาเสียเองครั้งก่อนพรานหาไม่เจอเพราะไม่มีสิ่งของที่อาจเป็นสื่อกลางแต่ตอนนี้เรามีแล้วและมีถึง2ชิ้น สมภพและพรานหอมสบตากันด้วยความเข้าใจความคิดของกันและกันราวกับสมองทั้งคู่เชื่อมถึงกันอย่างเสียอย่างนั้นพอความคิดของสมภพก็เป็นแบบเดียวกับที่พรานหอมคิดและกำลังจะพูดนั่นเอง เพื่ออะไรล่ะ ทันทีนั้นทั้งพรานหอมและสมภพพลันสะดุ้งโหยงเมื่อจู่ๆเสียงกล้าวของใครคนหนึ่งพูดขึ้นจากด้านหลังปืนประจำกายว่าไปยังตำแหน่งที่สายตาจับจ้องแทบจะในทันทีและแล้วอาคันตุกะระลอกสองก็โผล่มาจากเงามืดพรานหอมและสมภพเบิกตาโพลงไม่เห็นว่าเป็นผู้ใดจากเครื่องแต่งกายที่เห็นเขาคือชาวเมืองนาคายังไม่ต้องสงสัยหากแต่ที่เป็นปริศนาคือบางสิ่งบางอย่างที่บอกว่าชาวเมืองมาจากอีกภพภูมิหนึ่งตรงหน้าอ่อนแอและให้ความรู้สึกแตกต่างออกไป ถูกแล้วข้าคือชาวเมืองนาคาแต่ก่อนนั้นนะแต่ตอนนี้ไม่แล้วข้าเป็นเพียงมนุษย์ธรรมดาแก่ได้ตายได้มีความรู้สึกรักโลภโกรธหลงได้ไม่ต่างจากพวกท่านเลยแม้แต่น้อย จริงอย่างที่อีกฝ่ายพูดความรู้สึกทุกอย่างมันสื่อให้สัมผัสได้ว่าชาวเมืองนาคาผู้นี้ต่างกันออกไปเขาหาได้แผ่ไอสังหารเย็นเยือกออกมาแต่กลับเป็นความลำบากน่าสงสารและต้องการให้ช่วยเหลือที่สำคัญไหล่ซ้ายของเขามีแผลฉกรรจ์ซึ่งมองเพียงปราดเดียวก็รู้ว่ามันเริ่มเน่าและลามลงมาเกือบถึงศอกแล้ว เป็นไปได้หรือชาวเมืองนาคาบาดเจ็บได้ด้วยหรือ ข้าคือเจ้าของมีดเล่มนั้นพรานที่ตายเพราะมันทำร้ายข้าเมื่อหลายเดือนก่อน อะไรนะ อะไรนะ พรานหอมและสมภพอุทานขึ้นพร้อมกันหน้าตาตื่นแน่นอนว่าไม่อยากเชื่อหูตัวเองกับข้อมูลที่ได้รับ ชาวเมืองนาคาผู้นั้นเล่าให้ฟังว่าชาวเมืองนาคานั้นอุบัติขึ้นแบบโอปปาติกะอาศัยอยู่ในเขตปกครองของพญานาคตนหนึ่งด้วยบุญและบาปที่มีความเสมอกันและจิตอธิษฐานก่อนตายเมื่อคราวเป็นมนุษย์เกี่ยวกับพญานาคจึงได้มาเกิดในภพภูมิที่อยู่กึ่งกลางระหว่างโลกมนุษย์และพิภพนาคา เมืองนาคาไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิงแม้จะเห็นว่าอยู่ด้วยกันแต่ไม่มีการสืบพันธุ์อยู่ที่นั่นกระทั่งสิ้นทั้งบุญและบาปเพื่อไปเกิดในภพภูมิอื่นอีกต่อไปทุกคนจะแยกกันอย่างชัดเจนชายอยู่ส่วนชายหญิงอยู่ส่วนหญิงตั้งใจรักษาศีลเพื่อสร้างกุศลให้ตนเองผู้ชายมีหน้าที่เป็นผู้ป้องกันเมืองซึ่งมีทางเข้าเป็นประตูใหญ่สี่ทิศตั้งอยู่ตามสถานที่ต่างๆจะไม่ทำอันตรายทั้งมนุษย์และสัตว์หากไม่ถูกรุกรานชาวเมืองนาคาจะขึ้นมายังภพภูมิมนุษย์ทุกๆวันเพ็ญเพื่อสั่งสมบุญเพราะจะมีพระอริยะมาเทศนาสั่งสอนและรับบาตรจากนั้นจึงกลับลงไปอยู่ในโลกของตัวเองใช้ชีวิตเยี่ยงดวงจิตที่สงบนิ่งไร้กิเลสใดๆแต่แล้วอยู่ๆมนุษย์นาคาผู้นี้เกิดทำผิดเขามีจิตอกุศลเกิดความต้องการในเรื่องกามารมณ์แน่นอนว่าเพียงความคิดที่เป็นมลทินเพียงเล็กน้อยเจ้าเมืองซึ่งเป็นองค์พญานาคย่อมรับรู้ได้เขาถูกขับไล่ออกจากเมืองนาคาและมีสถานะเยี่ยงมนุษย์ทั่วไปและได้พบกับพรานพร้อมโดยบังเอิญพรานพร้อมทำร้ายเขาเพราะคิดว่าเขามีสมบัติติดตัวมากมายโดยกิเลสที่ก่อตัวขึ้นเขาจึงโกหกว่าหากจัดการเขาได้หรือสามารถทำให้เขายินยอมมอบอาวุธอันเป็นสิ่งของของเมืองนาคาเขาจะสามารถเข้าไปและออกมาได้โดยไม่ถูกห้ามในนั้นมีสมบัติมากมายให้เขาเอากลับออกมาได้เท่าที่จะแบกไหว จิตใจมนุษย์ต่อให้บอกว่าตั้งอยู่ในศีลหนักแน่นแค่ไหนอย่างไรเสียย่อมมีกิเลสพรานพร้อมลอบทำร้ายเขาและลักเอามีดมาพรานพร้อมไม่รู้ว่าเขาไม่ตายและสุดท้ายมีเล่มนั้นนั่นเองพรานพร้อมจึงได้พบจุดจบจากความโลภของตน และประตูที่ว่าอยู่ไหน พวกท่านจะค้นหาไปเพื่อเหตุใด ต้องการทรัพย์สมบัติหรือ ชาวเมืองนาคาถามกลับทั้งพรานหอมและสมภพส่ายหน้าพร้อมกัน ประตูที่แท้จริงฉันไม่อาจบอกได้มันเป็นความลับที่มนุษย์ไม่ควรล่วงรู้แต่ตราบที่พวกท่านยังมีอาวุธของชาวเมืองนาคาอยู่พวกเขาจะมาพบพวกท่านเอง สมภพเหลียวสบตากับพรานหอมสายตาบอกชัดว่าเป็นการตั้งกระทู้เชื่อได้ไหมในเมื่อเจ้าตัวเพิ่งบอกหยกๆว่าใช้ความโลภในใจของพรานพร้อมชักนำกระทั่งเขาเดินทางไปสู่ความตาย